พระคาถาเหนือฟ้ายังมีฟ้า โชคดีเหนือผู้คน พระคาถาบทนี้มีความเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธคุณสูง หากได้บริกรรมพระคาถานี้ สะสมสร้างบุญเสบียงบุญเป็นประจำในทุกๆวัน ก็จะมีดวงชะตาที่ดี มีความโชคดี เหนือผู้เหนือคนทั้งปวง เหนือคู่แข่ง เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า ขอพรอันใดก็มีแต่ความสมหวัง สมความปรารถนาทุกประการ ถามหาลาภได้ลาภ ถามหาโชคได้โชค แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง หากบุญกุศลถึงแล้ว แม้แต่เทวดาก็จะหยุดยั้งความโชคดีของท่านทั้งหลายมิได้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าคาถาดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ.